สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 นะคะ วันนี้มาขุดเผือกที่หนองเตียนค่ะ เผือกไม่สวยนะคะ แต่ว่าหญ้าสวยค่ะ ปกติแล้วจะขุดเผือกนะคะ แต่วันนี้มาลุยหญ้าค่ะ เป็นยังไงมั่ง คนขุดเผือก
ดีจ้า
ดีจ้า มีหัวอะไรมั่ง
งูเหลือมแดกไปแล้ว3 คน
<laughs> มีแต่หัวซุปเปอร์จิ๋วเหรอ
งูเหลือมกินตะมาไปแล้ว งูเหลือมมันกินตะมาไปแล้วครึ่งตัวแล้ว
อ๋อ เผือก5 เดือนกว่านะคะ ลักษณะแล้วน่าจะปลูกแล้วทิ้งนะคะ เพราะว่าหญ้ารก รกมากๆ
โอ้ยจะไปว่าเขาน้อยใจได้เจ้าของเกียรติ
หญ้ารกมากๆ ไม่เห็นต้นเผือกเลยค่ะ เผือกก็แพงด้วยนะคะ ไม่บอกนะคะ ว่าขุดที่ไหนของใคร เดี๋ยวเขาจะว่าเอา
มาเดินแคทวอล์ก
พร
ครับผม
เป็นยังไงมั่ง
ไม่รู้วันนี้วันอะไรไม่รู้ครับ
<laughs> นี่ ลี
จ้า
ได้เผือกกิโลแล้ว
อ๋อได้เผือกยังไม่ถึง20 โลเลยจ้ะ
โอ้นี่ขนาดตั้งแต่เช้านะ
นี่ตั้งแต่ตี 2นะครับเพิ่งได้2 โลครึ่ง
ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4แล้วเนี่ย
เฮ้ย เอาตามความเป็นจริงเด้อ นี่กำลังถ่าย YouTube นะ
ครับ ถ่ายทูมุกอยู่นะ
เห็นเผือกแล้ว เครียด
ไม่เครียดครับสนุกสนานดี
ทำได้ยังไง เผือกราคาแพงด้วย
เขาเลี้ยงงัวครับเขาได้ปลูก <laughs>
ขุดเผือกเสร็จแล้วก็เอาวัวมาปล่อยได้
ได้ ตอนนี้งูเหลือมแดกตะมาไปครึ่งตัวแล้ว
<laughs> หัวไม่มีเลยนะคะ
เผือกแก่ดี เผือกแก่ดี เผือกหัวแก่
ดูสิ เผือกเล็กกว่ากำปั้นมืออีก เนี่ย ไม่ใช่หัวเล็กนะคะเนี่ย เนี่ยเป็นหัว โอ้ อย่างนี้เจ้าของเขายังจะไม่ขุดเลยค่ะ
ไอ้ที่เต็มตะเข่งไม่ใช่เผือกนะครับข้างล่างมันมีไส้ใน
ข้างล่างไม่ใช่เผือกนะคะ
ข้างล่าง ครับมันเป็นฟักครับข้างล่าง <laughs> นี่ครับเป็นฟัก นี่ครับฟักสองลูกมันก็เลยเต็มเข่ง
นี่ฟักสองลูก
<laughs> ยัดไส้ครับยัดไส้
เพราะว่าเขาปลูกเผือกผสมฟัก ฟักก็ไม่ได้เรื่องหรอกนะคะ เหมือนว่านก มาคาบเม็ดมาทิ้งไว้อะ เพราะว่า10 ไร่ก็มี2 ลูกเงี้ย
เขาก็ดูแลดีแล้ว
เขาดูจริงๆนะ
เอ้า
ไม่ได้แล
เขาก็ต้องดูสิ
ขับรถไปขับรถมาไง
ครับ
อย่าทำเลยอย่างนี้
เอา
ค่าลูกเผือกก็ไม่ได้คืนค่าปลูกค่าสายน้ำหยดก็ไม่ได้คืน
สรุปแล้วด่าเลยมาบ่นให้ก่อน
เราก็ไม่บอกหรอกว่าเราขุดที่ไหนของใคร
โอ้ยไม่บอกเขาก็รู้ครับที่แถวนี้เขาขี่รถผ่านบ่อย
อาย
ไม่ต้องอายแล้วรุ่นนี้แล้ว เขาก็ทำสุดฝีมือนั่นแหละได้แค่นี้
เฮ้ย แล้วถ้าเอาลง YouTube มันจะเป็นสภาพไหนวะเนี่ยฮะ
โอ้ยคนก็กดหัวเราตึมแล้วเนาะ
เนี่ยดูสิ
ลงไปเลยเขาบ่ได้
ทำไมเจ๊เอเจอแต่เผือกแบบนี้เนาะ
ธรรมดาต้องมีช่วง
ลงจนไม่อยากจะลงแล้ว
ไม่ต้องท้อ
ไม่ต้องท้อหรอ
ครับไม่ต้องท้อ
มันจะกลับมาตอนเราขุดใหม่ๆแล้ว
ใช่
อย่างนี้เขายังบอกว่าเขาจะไว้อีกนะ ถ้าไว้อีกทีนี้มองไม่เห็นต้นแล้ว เพราะหญ้าคุมหมดแล้ว
นี่ละ เริ่มขุดเผือกใหม่ๆก็แบบนี้ละ
ดูสิ เป็นแม่ค้านี่ก็ลำบากนะ
เพิ่งท้อดิมึงท้อ
เป็นแม่ค้าที่เห็นต้นอยู่เนี่ยที่เห็นต้นไกลๆเนี่ยไม่มีหัวนะคะมีแต่ต้น เพราะดูแล้ว น้ำก็ไม่ได้ขึ้น
เผือกซ่อมเยอะ
แต่เราก็ต้องมาขุดเพราะว่าเขาเป็นลูกไร่เรา เผือกดีไม่ดีก็มาขุดหมดละค่ะ
ไม่เคยทิ้งลูกไร่อยู่แล้ว เพราะว่าลูกไร่เขาเป็น
ปกติแล้วจ้างคนขุดโลละบาท50 ตังค์นะคะ แต่วันเนี้ย
ให้5 บาท
เราให้เขา2.50 บาท
2 บาท 50ลูกน้องก็ยังป่วยอยู่เลย
เพราะว่า 2.50 บาทนี่
ยังไม่มีแรงจะกิน
ถ้าเราไม่ขึ้นราคาค่าขุดนะคะ วันนี้คนขุดเต็มวันต้องเช้ายันมืดก็ไม่ได้รายวัน ก็เห็นกันอยู่ว่าเผือกเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาขุดตั้งแต่พอสว่างมองเห็นเลยอ่ะ เขายังได้ไม่เต็มตะเข่งเลย ทำเผือกต้องตั้งใจนะคะ คือ มันจะใช้เวลาปลูก เนี่ยคนที่หาบอยู่เนี่ยเขาขุด2คนนะคะ ไม่ใช่คนเดียว
ทั้งหาบทั้งร้องไห้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะได้หาบ หาบเนี่ยคือ2 คน
หาบไปร้องไห้ไปนะครับนะไม่ได้ทะเลาะกับเมียนะ
2คนผัวเมียช่วยกัน เนี่ยค่ะ เผือก10ไร่นะคะ แปลงเนี้ย จริงๆอ่ะเผือก10ไร่อ่ะ เอาแค่ หลายๆเกรดรวมกันไม่ต้องดีเลิศหรอกค่ะ10ไร่ราคาเนี้ยได้เกือบล้านนะคะ เพราะเผือกมันแพง เนี่ยเดินไปเนี่ย เผือกมันแพง เห็นแล้วท้อ จะเอาแต่แปลงไม่ดีลง YouTube แปลงดีๆก็ไม่ได้ลงเดี๋ยว คนที่ปลูก ที่เริ่มจะปลูกใหม่ก็จะท้อ คือ ตอนหลังๆเนี่ยลงแต่แปลงไม่ค่อยดี เพราะว่ามันผ่านฝนมา ถ้าผ่านฝนมาเนี่ยเผือกจะเป็นแบบนี้ล่ะ เผือกผ่านฝนมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นแปลงนี้แปลงเดียวนะ เป็นที่คนมากกว่า เป็นแปลงนี้แปลงเดียว แปลงอื่นดีหมด เสียดาย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปขุดเผือก ที่ม่วงเท่า 6 ไร่ได้ไป1,200,000 กว่าบาท 9 ไร่ได้ไป1.5 ล้านกว่า อันนั้นตั้งใจทำเผือกสวย หัวละ 2-3 กิโล แปลงเนี้ย10 ไร่เนี่ย
ไม่เหมือนผมนี่
ถ้าเขาตั้งใจทำนะคะ ได้เป็นล้าน
ไททันเคยเลยแหละ ตั้งแต่ห้าบ่อยอ่ะ
คนปลูกเผือก ที่ดูนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ
เนี่ยถ้าเพื่อโคเด็กเขาใส่ไม่ดี
อย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าปลูก
เนี่ยมันเล่มเล็กกับพอดี
อันนี้คือ อธิบายไม่ถูก อันนี้น่าจะแบบ ปลูก ได้สักเดือนหนึ่งแล้วเขาก็ทิ้ง
ขึ้นแต่น้ำอย่างเดียวมั้งเนี่ยปุ๋ยไม่ใส่
ถ้าไม่ โอ้น้ำจะขึ้นมั่งหรือเปล่า
ผมกบปลูกแล้วก็ทิ้งเลยอ่ะ
เนี่ยที่เราขุดเนี่ยไอรีว่าดินเปียกไหม ก็เขาไม่ได้ขึ้นน้ำ เนี่ยดินไม่เปียกแล้วโคนต้นเนี่ย
ถ้าเขาดูใส่ปงใส่ปุ๋ยหนูว่ามันน่าจะได้อยู่นะ
ได้ เนี่ยก็5 เดือนกว่าเนี่ยลี
อืม
ถ้าใส่ปุ๋ยขึ้นน้ำอะยังไงเท่าแก่ก็ว่าได้
ใช่ น่าเสียดายเนาะ
คือได้กลางก็ยังดีเนาะ
ใช่
นี่มันไม่ใช่เล็กนะนี่มันจิ๋วนะ แล้วปกติเผือกที่เราขุดเนี่ยเป็นแม่ค้าเจ้าอื่นเขาไม่เอานะ
น่าเสียดาย ใช่
เพราะมันไม่มีหัวเล็กมันมีแต่หัวจิ๋วๆคือหัวเล็กเท่าลูกเผือกอะ
ใช่
แม่ค้าเจ้าอื่นไม่ขุดอยู่แล้วเขาทิ้งแล้ว มันหัวเท่าลูกเผือกนะไม่ใช่ว่า หัวปอลอนะ
เสียดายถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องปลูกเยอะปลูกสัก5 ไร่ก็ได้ดูแลดี
โอ้ ถ้าเขาทำอย่างเงี้ยปลูก2-3 ไร่พอ
ๆใช่เอาแค่ตัวเองดูแลไหวอ่ะ
2-3 ไร่เนี่ย เอาที่ดีๆเลย เนี่ย ขุดมาต้องนานแล้วได้แค่เนี้ย ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่หัวใหญ่นะลีลองดึงขึ้นมาเทียบกับกำมือลีสิ
ตรงไหน
อันนี้ไม่ใช่หัวใหญ่นะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเทียบกับกำมือสิเนี่ยดูสิ เนี่ยหัวไม่ใหญ่นะคะเนี่ย หัวเล็กนะเนี่ยเทียบกับมือแล้วอ่ะ
หัวนิดเดียว
เนี่ยหัวจิ๋วนะไม่ใช่หัวเล็กนะคะ แต่เจ๊ก็มาขุด ไม่ทิ้งค่ะถ้าเป็นลูกไร่ถึงดีไม่ดีก็ต้องมาขุด วันนี้คนงานมาทั้งหมด12คน12คน เผือกที่ขุดไม่รู้จะได้500 โลหรือเปล่า ต้องเพิ่มค่าขุดให้คนงานถ้าไม่เพิ่มนะไม่มีใครอยากขุดหรอกค่ะ มองไปไกลๆนู่นเลยนะคะนู่นอะ เผือก10 ไร่นะคะ ต้นไม้สูงๆนู่นน่ะ ค่ะ ถ้า ใครสนใจปลูกเผือกนะคะ เผือกใช้ระยะเวลาปลูก5 เดือนครึ่งถึง6 เดือนก็ได้ขุดแล้วนะคะ ตั้งใจทำ รับรองว่าถ้าขุดหัวหนึ่งละ หัวละ1 กิโลขึ้นไป ไร่หนึ่งได้เป็นแสนแน่ เพราะไร่หนึ่งอ่ะโดยเฉลี่ยแล้วก็3 ตันกว่า 3 ตันกว่าถ้าใครทำดีก็ได้เกือบ4 ตัน หรือ4 ตันกว่า แต่ถ้าเจอสภาพอย่างเงี้ยไร่หนึ่งก็ไม่ถึง100 โลนะคะ เนี่ยที่ขุดอยู่ไร่ไม่ได้100 โลนะคะ ถ้าเจอสภาพอย่างนี้อย่าปลูกดีกว่าค่ะ เพราะว่าค่าพันธุ์เผือกก็ไม่พอแล้วไหนจะค่าสายน้ำหยดอีก และค่าคนปลูกอีก ขาดทุน แล้วแม่ค้าออกจากบ้านแม่ค้าก็ขาดทุนขาดทุนตั้งแต่สตาร์ทรถแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ค้าต้องเพิ่มค่าขุดให้กับคนงาน ไม่นั้นเขาก็ไม่อยากขุด ค่ะ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูว่าถ้าทำเผือกต้องตั้งใจนะคะ เพราะว่าต้องฉีดยาอาทิตย์ละครั้งใส่ปุ๋ยทุก 15 วัน ถ้าเราไม่ขึ้นน้ำทุกวันไม่เก็บหญ้าไม่ทำหญ้า ไม่ฉีดยาไม่ใส่ปุ๋ย ปลูกแล้วปลูกเลย ก็จะได้สภาพนี้ล่ะค่ะ ค่ะ ไม่นั้นก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ